อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวบ่ายนี้จะได้ เตรียมไปดูสถานที่จัดสถานที่ กฐินวัดป่าหนองไผ่ที่สกลนครอยู่แล้ว กฐินวันที่สิบเอ็ด ยังเหลืออีกสามอาทิตย์มั้ง สามอาทิตย์ในเทศกาลกฐินณวันที่สิบเอ็ด กฐินที่หนองไผ่ท่านใดที่มีความสะดวกจะไปร่วมกฐินที่หนองไผ่ก็ไปได้เด้อ ไป ไปล่วงหน้าก่อนวันหนึ่งก็ได้หรือจะไปเช้านั้นก็ได้ มันก็ไปได้สะดวกสะดวก มีโอกาสมีโอกาสที่พวกเรา มาถึงเทศกาลกฐิน เป็นการรักษาอริยประเพณี ประเพณีในพุทธศาสนาที่เป็นการประคับประคอง หรือเป็นการร่วมกันรักษาพระศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนไป ตลอดไปก็อย่างที่ว่านั่นแหละอย่างที่ได้แสดงธรรมไว้แล้ว ว่าพุทธศาสนาของเรานั้นพระพุทธเจ้าท่านได้ฝากไว้กับพุทธบริษัททั้งสี่ คือคืออุบาสก ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัททั้งสี่นั้น จะต้องทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้าถ้าต่างท่านต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองได้ดีแล้ว พุทธศาสนาเราก็มีแต่ความมั่นคงยั่งยืนตลอดไปอย่างแน่นอน ทำหน้าที่อย่างไรเล่า ทำหน้าที่ก็คือภิกษุสามเณรเมื่อมีโอกาสได้ ละวางมาจาก ครอบครัวมาจากสังคมโลกแล้วเข้ามาสู่พระศาสนาในสภาพของนักบวช ก็มีหน้าที่ที่จะเข้ามาศึกษา ให้มีความรู้ความฉลาดในหลักธรรมหลักวินัย เมื่อมีความรู้ความฉลาดในหลักธรรมและวินัยแล้วก็มุ่งหน้าในการนำมาประพฤติปฏิบัติ อบรมเข้าสู่จิตสู่ใจของตนเอง จนจิตใจเป็นผู้เป็นจิตใจที่ทรงอรรถทรงธรรม เมื่อตนเองมีธรรมะเป็นหลักยึดเป็นที่พึ่งเป็นหลักธรรมแล้ว ก็ได้ทำหน้าที่ สืบต่อจากพระศาสดา ก็คือนำหลักธรรมนั้นแหละมาประกาศสอนโลก มาแนะนำบอกกล่าว ต่อพุทธบริษัท อีกสองฝ่าย ส่วนอุบาสกอุบาสิกา ในสภาพฐานะที่ว่าพวกเรา สามารถแสวงหาขวนขวายในการประกอบกิจการงานอาชีพต่างๆทั้งหลายแสวงหามาซึ่งลาภสักการะหรือปัจจัยทั้งหลายในวันนั้น ซึ่งภิกษุสามเณรติดด้วยพระพระวินัย ในการขวนขวายแสวงหาของภิกษุสามเณรก็ได้เพียงแค่การบิณฑบาต หรือการรับจากอุบาสกอุบาสิกา แต่อุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ที่สามารถไปแสวงหามาด้วยการประกอบ กิจการงานอาชีพต่างๆเมื่อแสวงหามาได้แล้วก็แบ่งปันส่วนหนึ่งที่มาอุปถากวัดถากภิกษุสามเณร ด้วยการรักษาตามอริยประเพณีต่างๆทั้งหลายเช่นว่าร่วมกันรักษาทอด กฐินผ้าป่าสังฆทานอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลาย เมื่อภิกษุสามเณรได้รับการบำรุงอุปถากจากอุบาสกอุบาสิกาแล้วท่านไม่มีปริโภทความกังวลในการขวนขวายแสวงหามา ท่านก็นำโอกาสสะดวกความในความสะดวกสบายของท่านนั่นแหละมามุ่งหน้าในการศึกษาและการประพฤติปฏิบัติธรรม และจากนั้นมาท่านก็ได้ทำหน้าที่แทนศาสดาคือแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวประกาศศาสนาต่อไป เมื่ออุบาสกอุบาสิกาได้ยินได้ฟังได้พบได้เห็นตัวอย่างจาก ภิกษุสามเณรผู้ทรงอรรถทรงธรรมแล้ว ก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติตาม ที่สุดแล้วอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรม เมื่อเมื่อมีแต่เป็นภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาในพระศาสนานี้เป็นผู้ที่มีความฉลาดในหลักธรรมหลักวินัยและเป็นผู้ที่ทรงอรรถทรงธรรมแล้ว เชื่อเถอะว่าศาสนาของเรานั้นมีมีแต่ความตั้งมั่น ยั่งยืนไปตลอดอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้น ในพระ พระศาสนานี้พระพุทธเจ้าจึงทรงวางไว้มอบไว้ให้แก่พุทธบริษัททั้งสี่ ถ้าพุทธบริษัททั้งสี่ได้ทำหน้าที่ของตนเองตามกำลังความสามารถของตนเองแล้ว เชื่อเถอะว่าพุทธศาสนาเหล่านี้ไม่ถึงการเสื่อมสลายอย่างแน่นอนมีแต่ความมั่นคงยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปไปฝากไปถึงอนุชนรุ่นหลังของเราคือลูกหลานของเรา เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายมีมีแต่มุ่งหน้าในการ ประพฤติปฏิบัติทำหน้าที่ของตนเองด้วยดีแล้ว พุทธบริษัททั้งสี่นั่นแหละจะเป็นผู้ที่มีความสุขได้อย่างแท้จริง เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นต้องเป็นความสุขที่เกิดขึ้นมา จากข้ออรรถข้อธรรมที่เข้ามาสู่จิตสู่ใจของตนเอง เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นมันอยู่ที่จิตใจมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย ไอ้ร่างกายของเราเราตั้งตั้งแต่วันเราเกิดขึ้นมาแล้ว เราก็มีแต่การบริหารบรรเทามันพอให้มันอยู่ได้ เพราะถ้าเราไม่บรรเทามันไม่ไม่บริหารแล้วมันอยู่ไม่ได้ ก็นับตั้งแต่วันเราเกิดขึ้นมาแล้วดูที่ว่าถ้าเราไม่กินดูสิ <coughs> เราอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้ไหมอยู่ไม่ได้อย่างแน่นอน เอ่อ เพราะมันทนไม่ได้ <coughs> ท่านจึงเรียกว่าทุกขัง ทุกขังมันทนอยู่ในสภาพเดิมเขามันไม่ได้หรอก <coughs> เราจึงต้องกินมาเพื่อบรรเทามัน เราต้องต้องอาบเพื่อบรรเทาความเร่าร้อนเราก็ต้องนุ่งห่มเพื่อบรรเทาความหนาวเย็น เราก็ต้องยืนเดินนั่งนอนเพื่อบรรเทาจากจากการยืนการเดินการนั่งการนอน เพื่อให้มันอยู่ได้เพราะถ้าเรานั่งอย่างเดียว เราก็ทนไม่ได้มันถึงจะแตกดับอย่างแน่นอน เราก็ต้องบรรเทาบริหารมันด้วยการยืนยืนอย่างเดียวเราก็ทนไม่ได้เราก็ต้องบริหารมันด้วยการเดินเดินอย่างเดียวเราก็ทนไม่ได้เราก็ต้องบริหารมันด้วยการนอน นี่แหละเพราะร่างกายเรามีแต่ต้องเป็น มีแต่เป็นภาระให้พวกเราต้องบริหารเยียวยามอยู่ตลอดเวลาท่านจึงบอกว่าภาระหะเวปัญจขันธา ขันธ์ห้าเป็นภาระ เป็นภาระอย่างยิ่งเป็นภาระให้พวกเราต้องบริหารมันจนจนกระทั่งวันหนึ่งเราไม่สามารถบริหารมันได้แล้ว เราก็วางคืนมันสู่เจ้าของเดิมมันคือดินน้ำลมไฟนั่นเอง เพราะนั้นร่างกายของทุกคนมันเหมือนกันหมดเลยมันไม่ได้วิเศษวิโสไปไหนแต่เราสามารถเอาร่างกายเนี่ยมาสร้างความวิเศษเกิดขึ้นมาที่ภายในจิตในใจของพวกเราด้วยการทำหน้าที่ของชาวพุทธดังที่กล่าวมา โดยเฉพาะรวมเข้าสู่จิตตภาวนา ชาวพุทธเราโดย พุทธบริษัททั้งสี่นั่นน่ะไม่ว่าภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ต้องมุ่งเน้นลงไปที่การภาวนา อย่าขาดการภาวนาถ้าขาดการภาวนาแม้อย่างอื่นเราจะมีความสมบูรณ์อย่างมากมายไก่กองขนาดไหนก็ตามแต่เชื่อเถอะว่าเราไม่ไม่สามารถก้าวไปสู่จุดหมายปลายทางของความพ้นทุกข์ได้ แม้เราจะมีเราจะมีทานอย่างสมบูรณ์เราจะมีศีลอย่างสมบูรณ์ทานและศีลนั้นมันเป็นมันเป็นการปูทาง ปูทางให้พวกเราเดินไปสู่จุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์ การเดินนั่นก็คือการภาวนานั่นเอง ทานศีลนี่เป็นการปูทางปูทางเส้นบนเส้นทางให้พวกเราเดิน แล้วพวกเราไม่เดินมันจะไปถึงไหมถามดูสิ เมื่อเราได้ปูทางดีแล้วด้วยทานด้วยศีลแล้ว เราก็มุ่งหน้าในการเดินด้วย การภาวนา เพราะเส้นทางที่เราปูไว้มันดีแล้ว มันไม่มีอุปสรรคไม่มีปริโภทความกังวลไม่มีความระแวงไม่มีอะไรต่ออะไรด้วยอำนาจของทานของศีล เป็นทางที่ราบเรียบให้พวกเราเดินแล้ว การเดินนี้ก็การภาวนานี่เอง เมื่อเรามีความพร้อมต่อการเดินต่อการภาวนา ในสภาพแวดล้อมของเราสมบูรณ์แล้วเราก็มุ่งหน้าในการภาวนา เมื่อเรามาภาวนาจิตของเราด้วยความ ด้วยสภาพแวดล้อมของเราที่ไม่มีปริโภทไม่มีความกังวลอะไรที่จะเข้ามาคอยก่อกวนก่อก่อกวนจิตใจของเรา ให้ปลีกแวะออกไปนอกลู่นอกทางจากการภาวนา การภาวนาของเราเราจะเราจะมาภาวนาเพื่อความสงบหรือเรายกเอาบทบริกรรมว่าพุทโธขึ้นมา หรือเราจะยกเอาอานาปานสติขึ้นมาก็ตามเถอะ ด้วยความมีสติของเรามันไม่มีปริโภคคอยมาก่อกวนให้จิตใจของเราขวัดแกว่งออกนอกลู่นอกทางการกำหนดจิตไปให้อยู่กับพุทโธมันก็อยู่ได้แนบแน่น เมื่ออยู่ได้อย่างแนบแน่นมีความต่อเนื่องมันไม่ไม่ไม่เนิ่นช้าหรอก จิตมันต้องรวมตัวเข้าสู่ความสงบให้พวกเราได้สัมผัสอย่างแน่นอน พอจิตรวมตัวเข้าสู่ความสงบนับวันรวมตัวเข้าสู่ความสงบบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันจะมีความชำนิชำนาญ ในการเข้าออก ความในความสงบนั้น จิตจะมีความชำนิชำนาญต่อการเข้าออกในความสงบจิตที่ไม่จะมีความแต่ความแน่น มั่นคงหนักแน่นมั่นคง <coughs> ที่เราเรียกกันว่าสมาธิ สมาธินับวันจะแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้ามีความชำนิชำนาญ ในสมาธิอย่างแน่นอน เมื่อจิตที่มีความสมาธิ เป็นเครื่องอยู่แล้ว มันไม่มีไม่มีสิ่งใดที่มาครอบงำจิตใจให้ให้เอ็นเอียงหวั่นไหวไปกับสิ่งที่มาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกาย อีกต่อไป <coughs> เมื่อจิตมีพื้นฐานอย่างนี้แล้ว ต่อไปพิจารณาคราวใดก็ตามเถอะเห็นชัดเจนถึงผลของการพิจารณา พิจารณาลงไปไม่ว่าจะพิจารณาในส่วนของรูปในความเป็นอสุภะอสุภัง พิจารณาในส่วนของนามธรรมเป็นอนิจจังทุกขังหรืออนัตตา มีแต่ความชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้นในการพิจารณาแต่ละครั้งแต่ละครั้งไป เหมือนกับเราทำงานทางโลก เราจะทำงานอะไรก็ก็ตามเถอะถ้าเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าเราก็ยิ่งมีความชำนิชำนาญในการทำนั้น และการทำงานของเราก็มีความเรียบร้อยขึ้นมีความรวดเร็วขึ้น ทางธรรมก็เช่นกัน การภาวนามาหมั่นพิจารณาเข้าพิจารณาบ่อยเข้าบ่อยเข้าเกิดเป็นความชำนิชำนาญในการพิจารณา ผลของการพิจารณาก็รวดเร็วขึ้นชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น ชัดเจนอยู่กระทั่งจิตมันยอมรับเหตุผลของ ปัญญาที่เข้าไปสอดส่องคลี่คลายแยกแยะ ถึงสภาพความเป็นจริงมัน ปัญญานี้ก็เป็นเป็นวิปัสสนาขึ้นมาเป็นความรู้แจ้งขึ้นมา พอรู้แจ้งไอ้โมหะที่เคยครอบงำจิตใจมาแต่ไหนแต่ไหนมันอยู่ไม่ได้หรอก มันหลุดออกไปจากจิตจากใจของเราอย่างแน่นอนเมื่อมันหลุดออกไปจากจิตจากใจของเรา อุปทานความยึดมั่นถือมั่นคือเกิดมาจากอำนาจของอุปทานของของโมหะความลุ่มหลง เมื่อความลุ่มหลงมันหลุดออกไปพังออกไปแล้วอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันจะคงทนอยู่ได้อย่างไรล่ะ มันหลุดออกไปเองมันปรงวางเอง เหมือนกับเราแบกหามพอเราแบกหามมาเนี่ย เห็นโทษเห็นภัยของการแบกหามของเห็นของสิ่งที่ไร้สาระที่เราแบกหามอยู่เองมันปรงวางเองหรอกถ้ามันรู้แจ้งขึ้นมาโอ้ยสิ่งที่เราแบกหามมีแต่มูดคูดมีแต่สิ่งที่สกปรกน่าสะอิดสะเอียนน่าขยะแขยง มีแต่มูดมีแต่คูดทั้งนั้น แต่ก่อนนี้มันเข้าใจว่าเป็นของวิเศษเป็นของน่ายินดีน่ารักน่าพอใจจึงยินดีแบกหามมาตลอดหนักหนาสาหัสยังไงก็ไม่คำนึงถึง แต่พอเดี๋ยวนี้มันเห็นแต่สภาพความเป็นจริงแล้วแบบว่ามุมันมูดมันคูด มันเป็นสิ่งที่สกปรกโสโครกไร้สาระสิ้นดี เพราะเห็นชัดเจนเราไม่ต้องไปบอกว่าให้เราวางหรอกมาหามันวางเองหรอก มันหลุดออกไปเอง พอวางลงหลุดออกไปแล้ว ความเป็นอิสระมันเกิดขึ้นเบาสบายจิตนี้ก็เช่นกันดีดออกมาจากการครอบงำของอุปทานความยึดมั่นถือมั่นแล้วดีดตัวออกมาสู่ความสงบ ปรมังสุขขังแต่พระพุทธเจ้าว่า เป็นสุขอย่างยิ่งเราจะได้สัมผัสด้วยตัวของเราเองแหละเป็นสันทิฏฐิโกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธทั้งหลายพวกเราพุทธบริษัททั้งหลาย ไม่ว่าจะมีภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ให้เราให้หนักแน่นมั่นคงอยู่ในหน้าที่ของเราเอง ทำหน้าที่ของตัวเองให้หนักแน่นมั่นคงแล้ว เรานั่นแหละจะเป็นผู้สัมผัสกับธรรม ธรรมะทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าได้ทรง กล่าวไว้แล้วนั่นแหละจะรวมเข้าสู่จิตสู่ใจของเราดวงเดียวเท่านั้นแหละเป็นภาชนะรองรองรับธรรมที่สมบูรณ์ที่สุดไม่มีภาชนะใดในสามโลกนี้ ที่จะเป็นภาชนะรองรับธรรมได้ยิ่งใหญ่หรือสมบูรณ์เท่ากับจิตใจดวงนี้ จิตใจดวงนี้แหละจะเป็นภาชนะอันประเสริฐที่จะรองรับธรรมด้วยการประพฤติปฏิบัติทำหน้าที่ของตนเองอย่างหนักแน่นมั่นคงก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนให้พากันหนักแน่นมั่นคงอยู่ในข้อปฏิบัติทั้งหลายด้วยหน้าที่ของเราแล้วพวกเราท่านทั้งหลายก็จะเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมมีแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่แท้ให้พระอากันตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติในข้ออรรถข้อธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเออ
สาธุ
อ่าตั้งใจรับพรตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิเชตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัจจันตุสัมปะโร
วินาสตุมา
เต ภวัตวันตรายโย สุขี ขายโยโก ภวะ ภิวานทนาสิ เลสนิจัง ทานปัจจายโน จายตาร ธรรม วันทานติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยสังโดยทาโรขพยาเวลาโสคาสตุจุปัทวานอาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทิทนังราพังโสทิภาคยังสุขังพลัง เสริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวานสาตวสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังลักขันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังลักขันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังลักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
สาธุ
อ้าวจัดอาหารกันเด้อทานอาหารกันซะก่อนเด้อแบ่งปันกันไปแยกย้ายแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อดูแลช่วยกันนะ ช่วยกันดูแลช่วยกันจัดอาหารแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อทานอาหารซะก่อน